สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาแจกสูตรขนมชั้น สูตรแป้งเหนียวนุ่มหนึบหนับนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ปุ้ยทำขายค่ะ รับรองว่าอร่อยลูกค้าติดใจแน่นอนเลยสำหรับใครที่มองหาอาชีพเสริม อยากจะทำขนมไทยขายนะคะ ขนมจัดเบรกก็เหมาะมากเลยค่ะ แถมปุ้ยยังมีการคำนวณต้นทุนท้ายคลิปให้ด้วยนะคะ ดูนะคะ ขนมชั้นปุ้ยยืดหนึบหนับเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย 750 กรัม น้ำเปล่า 250 ml หรือว่า 250 กรัม กะทิ 1,500 กรัม หรือว่า 1,500 ml ปุ้ยใช้เป็นกะทิขวดนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ สีผสมอาหารตามชอบเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูค่ะ แป้งท้าวยายม่อม 300 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 300 กรัม แล้วก็แป้งข้าวเจ้า 200 กรัมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะต้มน้ำสำหรับนึ่งขนมชั้นไว้ก่อนเลยนะคะ พอเราผสมแป้งเสร็จแล้วเนี่ยก็นำขนมชั้นมานึ่งได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ ใส่แป้งท้าวยายม่อมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมันสำปะหลังค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ สูตรนี้ปุ้ยทำเป็นสูตรหวานพอดีนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลทรายลงไปได้ค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็กะทินะคะ ปุ้ยใช้เป็นกะทิขวด 1 ขวดจะมี 1,000 ml นะคะ ใช้ทั้งหมดประมาณขวดครึ่งนะคะ ส่วนถ้าใครใช้เป็นหัวกะทินะคะ ก็ใช้หัวกะทิ 1 กิโล แล้วก็หางกะทิ 500 กรัม หรือว่าครึ่งกิโลนะคะ โอเคค่ะ ใส่ทุกอย่างจนครบแล้วนะคะ แล้วก็จะมาผสมแป้งกับน้ำกะทิให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะผสมจนกว่าแป้งจะไม่เป็นเม็ดนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องนวดแป้งนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากันก็คือใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าแป้งก็จะมีเป็นเม็ดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะนำมากรองนะคะ เพื่อให้แป้งขนมชั้นของเราเนี่ยมีเนื้อที่เนียนนะคะ สวยงาม โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็นำมากรองเลยค่ะ โดยใช้ตะแกรงตาถี่แบบนี้นะคะ กรองค่ะ ก็จะสังเกตนะคะว่าจะมีแป้งเป็นเม็ดๆแบบนี้ แล้วก็นำทิ้งไปค่ะ จากนั้นนะคะ ปุ้ยก็จะแบ่งแป้งออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ปุ้ยจะทำขนมชั้นทั้งหมด 3 สี ปุ้ยจะใส่ทั้งหมดสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ อันนี้คือปุ้ยแบ่งไป3ส่วนแล้วนะคะ ส่วนแรกปุ้ยจะใส่เป็นสีชมพูค่ะ ใส่ประมาณครึ่งฝานะคะ กะเอานะคะว่าให้สีเขาออกมาเข้มอ่อนตามที่เราชอบเลยนะคะ ปุ้ยชอบให้เขาเป็นสีออกนมชมพูนมเย็นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อน ก็มาใส่เป็นสีเขียวต่อเลยนะคะ สีเขียวก็เช่นกันค่ะ ใส่ประมาณครึ่งฝานะคะ สูตรนี้ขนมชั้นของปุ้ยจะทำเป็นแต่งกลิ่นมะลินะคะ เป็นขนมชั้นที่มีกลิ่นมะลินะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กลิ่นมะลิตอนท้ายค่ะ จากนั้นก็จะเป็นสีสุดท้ายนะคะ คือสีม่วงค่ะ ผสมให้เข้ากันเลย โอเคค่ะ ผสมจนสีเข้ากันดีแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไปเลยค่ะ กลิ่นมะลิปุ้ยจะใส่แค่ 1-2 หยดนะคะ จะใส่ให้พอมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็จะกลิ่นเข้มเกินไปนะคะ มันดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ โอเคค่ะ ใส่แล้วก็ คนให้ส่วนผสมเท่ากันเลย ปุ้ยจะใส่ทั้งหมด 3 สีเลยนะคะ ใส่สีละ 2-3 หยดค่ะ สำหรับกลิ่นมะลินะคะ เราสามารถใส่ตอนที่เรากรองแป้งเสร็จแล้วยังไม่ได้แบ่งแป้งได้เลยนะคะ จะได้ใส่แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ใส่ประมาณ 2-3 หยด อันนี้คือปุ้ยลืมนะคะ ก็เลยมาใส่ทีหลัง พอผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็นำแป้งมานึ่งได้เลยค่ะ ปุ้ยใช้สี ละ 400 ml นะคะ ต่อ 1 ชั้น เพื่อที่ชั้นของเขาจะได้เท่ากันนะคะ พอเสร็จแล้วก็ นึ่งด้วยไฟแรง 5 นาทีค่ะ หลังจาก 5 นาทีนะคะ ขนมชั้นของเราก็จะสุกเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ปุ้ยก็จะใส่สีต่อไปเลยนะคะ ปุ้ยจะใส่สีเขียวค่ะ ก็เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งต่อไปอีก 5 นาทีค่ะ พอครบ 5 นาทีนะคะ ก็เปิดฝาเลยค่ะ เราจะนึ่งในชั้นต่อไปนะคะ ปุ้ยจะใส่สีชมพูลงไปเลยค่ะ 400 ml นะคะ ก็จะพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อไปอีก 5 นาที ปุ้ยจะทำแบบนี้จนกว่าจะครบ 6 ชั้นนะคะ แป้งที่เราผสมไว้นะคะ ก็จะได้ 6 ชั้นพอดีเลยนะคะ สำหรับถาด 12 นิ้วคูณ 12 นิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ย 1.5 นิ้วนะคะ สูตรนี้ทำขนมชั้นออกมา แม่ปุ้ยขายตามงานบวชงานแต่งนะคะ แม่ปุ้ยขายถาดละ 300 บาทนะคะ ขายยกถาดเลยเวลาลูกค้าสั่งนะคะ แต่ถ้านำมาตัดเป็นชิ้นๆ ถ้าทำให้ชิ้นเท่ากันเนี่ย ก็จะได้ประมาณ 14 ถึง 16 ชิ้นนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะตัดขนาดเล็กหรือว่าใหญ่นะคะ โอเคค่ะ ปุ้ยนึ่งมาถึงจนชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สุกแล้วค่ะ เราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ขนมชั้นที่ออกมาได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วแต่เลยว่าจะตัดให้เป็นบางๆ หรือว่าจะตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า 200 กรัม 7 บาท แป้งท้าวยายม่อม 300 กรัม 13 บาท แป้งมันสำปะหลัง 300 กรัม 11 บาท กะทิ 1,500 ml 90 บาท น้ำตาลทราย 750 กรัม 17 บาท สีผสมอาหารปุ้ยตีสว่าสีละบาทนะคะ เป็น 3 บาท กลิ่นมะลิ 1 บาท กล่องใส่ขนม 14 ใบนะคะ ก็ใบละ 1 บาทค่ะ รวมเป็น 14 บาทนะคะ รวมต้นทุนทั้งหมด 156 บาทค่ะ อันนี้คือปุ้ยยังไม่รวมค่าถุงค่าน้ำค่าไฟนะคะ ตัดขนมออกมาได้ 14 ชิ้น ขายชิ้นละ 20 บาท จะขายได้ทั้งหมด 280 บาทค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบแต่ละที่ไม่เท่ากันนะคะ ปุ้ยคำนวณให้คร่าวๆ ขนาดของถาดนะคะ กว้าง 12 นิ้วยาว 12 นิ้ว สูง 1.5 นิ้วค่ะ ส่วนขนาดของกล่องใส่ขนมนะคะ สูง 3 เซนติเมตร ยาว 70 เซนติเมตรค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ